แบบโดนเชือดแบบนิ่มๆเลยนะเนี่ย
始まりの瞬間さ、追い風は砂ぼこり上げた。
สวัสดีครับมาผมมาวินเนี่ยสองครับวันนี้เกม Amon Us นะครับผม นี่เป็น EP ที่ 2 นะครับผมเราก็จะกลับมาเล่น Amon Us กันนะครับผม หลังที่ห่างหายไปนานนะครับผม กลับมาเล่นกันต่อ ครั้งนี้เราจะมาเปลี่ยนเซิร์ฟกันนะครับผม เราจะเปลี่ยนไปของ ยุโรป โลกก็จะคนเยอะๆหน่อยนะครับผม เราจะเอาเหมือนเดิมครับเล่นกัน3คนถ้าจบเร็วก็อย่างนั้นเลย ช่วงท้ายผมจะลดเหลือ2คนนะครับผมเดี๋ยวหาก่อน ต้องหาก่อนอันนี้แหละ โอ้มี เยอะอยู่เนี่ย ผมจะใช้สูตรที่ทำให้เราเป็นฆาตกรได้ครับผมนั่นก็คือ เราต้องกดแบบนี้ไปเรื่อยๆเซิร์ฟนี้รู้สึกจะมีคนออกกันเนี่ย ห้องนี้เราควรจะอยู่ไหมเนี่ย ออกไปเยอะไม่น่าจะอยู่แล้วล่ะเดี๋ยวสุดท้ายก็ต้องโดนเด้งออกอยู่ดี อุ้ย9คนตอนรีบไปไม่ อุ้ยนั่นไงนะแล้วเราต้องรีบกดครับผมกดแบบเร็ว โอ้เมื่อกี้กดไม่ทันไม่ได้เป็นฆาตกรแน่เลย นั่นไง ไม่เป็นไรถ้าไม่เป็นเราก็จะมาทำภารกิจกันนะครับผม ปึ้ง วันนี้เขาปรับให้วิ่งเร็วอยู่เนี่ยอยู่ไหนเอ่ย อุ้ย มี quest สแกนตัวแน่เลย ใช่ป่ะquest สแกนตัวเพื่อนมาเพื่อน มามานี่มา สแกนตัว เอ้าเพื่อน ไม่มากับเราอ่ะ มี quest สแกนตัวนั่นเนี่ย เอ้า ลืมไปอ๋อมาอัปเดตใหม่ครับเขามีรูปทรงอย่างนี้ ผมไม่ได้เป็น ผมสะกดภาษาไทยไม่ค่อยเก่งครับไม่ เชื่อ ผม ตามผม เอา เฮ้ย โอเคงั้นไปอันต่อไปเลยครับผมโอเคครับมารอบที่2ครับเอ้ยยังทันอยู่ ได้ไหมได้เป็นฆาตกรไหม Imposter โอ้ ไม่ใช่ ไม่เป็นไรแต่อันนี้ก็ช้าอยู่ถือว่าได้ เมื่อกี้มี quest สแกนตัวอยู่ถ้าเกิดเราสแกนตัว เราจะเป็นผู้บริสุทธิ์ทันทีครับผม เอาทำยาปิดก่อน เหลืองเป็นเปล่าอุ้ย ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย เอาออกไปเราจะคุยกับเขายังไงเนี่ยออกไปแล้วหนึ่งตายหนึ่ง ออกไปสอง เฮ้ยเอาจริงดิ อ้าวจบเกมพอดี อะไรชอบออกกันนะ โอเคครับมารอบที่3นะครับผม ต่อจากนี้ถ้าผมเล่นผมอาจจะลืมบอกรอบหรืออะไรไปนะครับผมโอเค อันนี้มีแค่4คนมีคนเอาสีเหลืองเราไปถ้ามัน เฮ้ยเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว กดไปก่อนที่รู้เราต้องกดไปก่อนนะครับผมเพื่อเป็นฆาตกรขอตัดภาพไปตอนที่มีคนมาครบเลยนะครับผม โอเคตอนนี้มันมีแค่8คนเอง เอากดออกรัวๆเลย เดี๋ยวงั้นรอกันนะเอาขอเอาแค่6คนไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเป็นฆาตกรให้ดู ไหนได้เป็นไหม ได้เป็นไหมเป็นไหม โอ้ไม่ได้เป็น รอบนี้ต่ำที่สุดเลยมีฆาตกร1คน เดี๋ยวก็กดออกกันอีก ฆาตกรก็ชนะฆาตกรไม่ทำอะไรเลย เสร็จไป1ภารกิจ โอ้ห้องนี้ก็ถือว่าเป็นห้องแบบ อันตรายเอา อยู่เหมือนกัน อ้าวกดทำไมแบบแรกออกจากห้องเรา เห็นไหมผมบอกแล้ว สีเป็นหรือเปล่าสีเหลือง อาจจะเข้าไปจองแจ้งไง ไม่ได้เป็น เราเริ่มสงสัยกันแล้ว ผมจะไม่ไปผมถึงผมจะกลายเป็นผีผมจะทำ quest จนกว่าจะเสร็จ ยากนะเนี่ย quest เนี่ย แต่ก็ตอนนี้มันก็เริ่มจะ pro ขึ้นมาแล้วผมเริ่มจะ pro player ด้านนี้แล้ว เดี๋ยว ห้องนี้มันห้องแบบเชือดดีๆแล้วเนี่ย อยู่ไหนเอ่ย อุ้ยมีหลายที่นะเนี่ย ว่าโดนเชือดก่อนจะได้ไปทำ ถ้าโดดมาจากท่อนี่คือเสร็จ บอกเลยว่าเสร็จ แบบโดนเชือดแบบนิ่มๆเลยนะเนี่ย เมื่อกี้ศพหรือเปล่า แต่ถ้าเราโดนโหวตออกก็ไม่เป็นไรเพราะยังไง เราก็ไม่สนอยู่แล้ว หน้าที่ของเรามีเพียงอย่างเดียวคือการทำ quest กึจนกว่ามันจะเสร็จ อยู่ด้านล่าง อ้าว แพ้เลยเฮ้ยเมื่อกี้น่ากดโหวตอ่ะ ช่างเถอะเสียดาย เสียดายจริงๆเลยช่างเถอะโอเค โอเคครับเดี๋ยวมาเล่นตาสุดท้ายกันดีกว่า ตานี้ผมจะเปลี่ยนเป็นอันนี้เราจะลดจำนวนเหลือ2คน2คนก็เอา2คนก็เอา2คนก็ได้นะ เอาไม่ได้ไปไหนนะ คุยค้างเลย ถ้าจะไม่ได้เปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนดีกว่า เปลี่ยนก็ยังค้างอ่ะคิดดูโหลดช้ามาก เอาหลุดจู่ๆก็หลุด มีเพียบ เข้าได้ไหม ได้ คุยเฮ้ยไม่มีใครชิมสีเหลืองผมต้องการสีเหลือง ได้เวลาใช้สูตรแล้ว สูตรอันนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวัง จะเปลี่ยนหมวกไปเรื่อยๆแล้วเราได้เป็นฆาตกร 100% น่าจะได้เป็น 100% นะ หมาก็เห่าจริงๆได้ไปไหม โอ้ย ไม่ได้เป็นอ่ะ ช่างมันครับผมไปทำ quest ของเราดีฝ่า เอาติด เฮ้ย quest ใช่ป่ะ โอ้ quest มันแค่อยู่ติดกันแต่มันไม่ใช่สแกนตัว เราเชื่อนิ่มๆได้เลยเนี่ย โอ้ ออกแล้ว ไม่ทันการต้องรีบทำ quest โดนจี ต้องรีบทำแล้วไม่งั้น โดนเชือด quest คืออ้าว ใครตายอ่ะ ผมไม่รู้อ่ะ ผมจะกด skip โหวตแล้วกันนะครับผมเพราะผมไม่มีหลักฐานนะ รอก่อน ดูที่เขาคุยกันอะไรกัน แล้วก็ไม่รู้เรื่องหรอก รอไปนะครับผม รอไปนะครับผมรอก่อน เราจะ skip โหวตนะครับผมไม่ยุ่งกับใคร ก็ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้อัดคลิปนะครับผม เนื่องจากว่าขี้เกียจนะครับผม ขี้เกียจอัดคลิปอัดคลิปอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ตอนตัดต่อนี่ครับผม ขี้เกียจตัดมากเลยเพราะว่า เนื่องจากว่าผมเป็นยูทูบเบอร์ที่แบบไม่มีทีมงานนะคือแบบ ก็เรียกว่าไงยูทูบเบอร์แบบคนเดียวนะ ทำเองตัดเองนะ ก็เลยอาจจะไม่ได้ดีเลิศอะไรขนาดนั้นนะ บางฉายก็อาจจะไม่ดีแล้วผมก็ไม่ได้ตัดในคอมด้วยไง ประเด็นคือผมเป็นยูทูบเบอร์ในโทรศัพท์นะ เพราะผมไม่มีต้นทุนขนาดนั้นที่จะไปซื้อถึงซื้อผม ก็จะเอาไว้แค่ตัดต่อแต่ผมก็จะทำช่องในนี้ต่อไปผมอาจจะแค่เอาคลิปไปตัดในคอมแล้วก็เอามาลงในโทรศัพท์นะครับผมจะเป็นยูทูบเบอร์ในโทรศัพท์นะ สำหรับใครที่จะเป็นยูทูบเบอร์ก็เริ่มต้นได้นะครับผม ไม่จำเป็นจะต้องมีพวกคอมพิวเตอร์ไม่ต้องมีพวกโน้ตบุ๊กก็ได้เริ่มจากโทรศัพท์ก็ได้ขอแค่เป็นโทรศัพท์ดีๆหน่อยแล้วกันที่แบบสเปคสูงเอาไว้ให้ตัดพอตัดได้แล้วกันเอาสเปคแรงๆที่พอเล่นเกมมาตัดได้หรือไม่ต้องเป็นแนวเกมก็ได้แนวร้องเพลงก็ได้หรือแนวอะไรก็ได้เพราะ YouTube มันก็มีหลายแนวอยู่แล้วนะ อ้าวคลิปนี้จะมาเล่นเกมกลายเป็นบอกความรู้เฉยอ่ะกดโหวตเลยฝ่า ก็นั่นแหละครับผม หรือถ้าแบบอยากจะเป็นสายแบบพวกแบบพี่แป้งซีบินที่แบบเขาถ่ายใช้ไปนะไม่จำเป็นต้องใช้กล้องดีๆก็ได้ใช้กล้องจากโทรศัพท์ก็ได้ กล้องจากโทรศัพท์มันก็พอได้อยู่นะครับผมพอไปได้อยู่ หรือจะไลฟ์จากในโทรศัพท์มันก็ยังไลฟ์ได้เพียงแค่ว่าอาจจะต้องใช้แอปช่วยประมาณนั้นแหละ ไลฟ์อาจจะต้องใช้แอปช่วยบางทีบางกรณีนะ ใครไปเอ่ยไม่มี ทำต่อทำ quest เราต่อ เราไม่ยุ่งกับใครเราบอกไปแล้ว อันนี้ไงต่อ ปึ๊บ โห ที่เดียวก็คืออ๋อไม่ใช่เนี่ยว่ะอ๋อดูผิด ที่ฝั่งนู้น ผมก็ชิวๆนะ คนก็อยู่แบบเยอะ คือตอนนี้ผมเหลืออีกแค่ quest เดียวผมก็จะแบบชิวๆแล้วอ่ะ อ้าว หุย เคมีอยู่2คนเอาว่ะ ถ้าสคริปต์โหวตทุกคนก็จะรอด เราต้องโหวตฆาตกรออกไปแล้ว คนใดก็ต้องคนหนึ่งอ่ะต้องโหวตตามเขาแล้ว สีแดงอยู่กับเราไม่น่าเป็น สีที่ผมไม่เห็นนะ เอาแบบเอาอันนี้มั่วๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้เริ่มมั่วแล้ว ผมขอโหวตสีขาวเพราะเนื่องจากว่าใส่หมวกแม่มดมันดูชั่วร้ายดี ผมไม่ชอบสีขาวสีขาวไม่อยู่กับเรามั้ง เฮ้ยอยู่ป่าวะหรืออยู่อยู่ ถ้ามันโหวตสีชมพูก็ไม่เป็นไร เริ่มโหวตกันแล้ว ขาวโหวตแล้วดำแดงโหวตเขียวเข้มกับเขียวอ่อนอันไหนจะโหวต หรือเขียวมิ้นท์นั่นแหละเอาง่ายๆเขียวมิ้นท์กับเขียว สีเขียว สีเขียวโหวตเหลือสีเขียวมิ้นท์หรือสีเขียวอ่อน โหวตแล้วเอา เท่ากัน เล่นเกมนี้ทีไรก็ ยาวทุกทีคือถ้าเห็นว่าตัดมันอาจจะไม่ยาวนะครับผม แต่ตอนเล่นจริงๆเนี่ย บอกเลยยาวมาก เราไลฟ์ quest แล้วนะครับผม เราจะเดินไปกับเขาที่ฝ่า ก็คือไม่มี quest แล้วคือแบบ chill แล้ว ตามสีแดงดีฝ่า ผมสงสัยสีแดง เขาอาจจะเลี้ยงผมก็ได้ ถ้าอยู่เป็นหมู่เราอาจจะไม่ตายถ้าเราอยู่หมาหมู่เราอาจจะไม่ตายนี่ไงอยู่เป็นเพื่อน เพราะอย่างนั้นถ้ามีใครตายเราจะได้กดโหวตได้ อ๋ออุ๊ย เดี๋ยวคนตาย เขาจะโหวตใครกันนะ ผมไม่มีหลักฐานนะ ตอนผมมาผมมีเห็นสีเขียวแดงกับผมเห็นแดงกับเขียวเข้ม ผมไม่เห็นเขียวเขียวอ่อน เพราะฉะนั้นผมจะกดโหวต เฮ้ยเขียวออกมากับเราปะวะ เขียวเข้มแล้วกันอ่ะ กดโหวตเลย เพื่อนเร็วเข้า ถ้าเกิดโหวตถูกเราก็จะชนะ เลยนะ อุ้ย เขียวออกทำไมอ่ะโอ้โห ถ้าโหวตผิดนี่คือชิบหายเลยนะเนี่ย ถ้าโหวตผิดคือ นรกของแท้เราแพ้ทันทีอ่ะ นี่ก็แพ้มาหลายรอบแล้วเนี่ย แดงโหวตเขียว เชื่อผม เขียว อย่ามาอ้าง เอ้า เรียบร้อยตาย เฮ้ย เอาอะ ผมจะตาม จะอยู่แถวนี้แหละ อุ้ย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 ผมจะต้องกดโหวตเพราะผมไม่ได้กดโหวต อุ้ยอุ้ยเขียวเอา แดงเขาออกเฉยเลย เราชนะ ก็ดีอยู่นะครับผม ก็โอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวแค่นี้ก่อน นะครับผมสำหรับเกม Among Us ถ้าใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบายครับผม